อืม
อืม
วะนัว
นัวแซ่บ
น้ำจิ้ม
ขอบเฮากินกรอบ
กรอบพี่น้องมาเด้อ ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาอีกแล้ววันไหนพี่น้อง หมูหันกรอบๆ
ตัวบักใหญ่
ตัวบางไง อันนี้ฉลองกันสองคนกับเอื้อย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
<laughs> ว่าได้จ้ะมาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องอ่ะประการแรกก็ขออาหารกัน
เอาหั่นลงไป โอ้ฟังเสียงนะ กรอบคัก
กรอบอีหลีกรอบคักกรอบในพี่น้องเอ้ย มาจับไปซอยได้นี่ เนี่ยเพีย
อืม
เอาหนังมันก่อนเนาะเอา
เอาหนังก่อน
เสียวหนังก่อนพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้เอารวดเอาหนังเอาแบบนี้เลยเนี่ย เฮ้ เป็นแซ่บเอาให้เอื้อยไปกัน
โอ้ยดู เป็นแซ่บแหละ หอม
หอมหอม ตัวนี้น้อยเองดอก
มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
มาเด้อครับมาเด้อพี่น้อง
ลองชิมกันนะ
พี่เอากินเลย
อืม
กรอบบ่ กรอบสนั่นจอ
อืมกรอบ
เฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
กรอบครับ อืม
ผมมีอีหยังกินซื้อหมูหันมาหันกินเล่น
นัวละ
<laughs> พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวแซ่บ
กินกัน
เพี่มาเด้อพี่น้อง
อืม ครับ อร่อยมาก
อร่อย
ครับอี
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ครับอีพี่น้องครับ
น้ำจิ้มสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม กรอบมากเลย
เดี๋ยวน้ำจิ้มตั้งไว้ตรงกลางเลยนี่มาพี่น้อง
นั่น ตั้งถ้วยเดียวเท่านั้น
แม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แซ่บ
อืมจับดีเนาะ เธอจะปาก
น้ำจิ้ม แป๊บนึง
น้ำจิ้มก็แซ่บน้ำจิ้มนะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ว้า จะหันได้หลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
ซื้อหมูไม่กินเหรียญทำไมนะ
ครับ
เอ้ยคักหลาย
มา
ซื้อหมูไม่กินเหรียญพี่น้อง
ครับ กรอบกรอบ นะจัดนะ นี่เลย
อืม อืม
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
อืมกรอบครับ อืม
เนื้อนุ่ม
อืม
แซ่บ สุดยอดเลย
นัวเนาะ
นัว
เป็นหมักนัว
ผักนุ่ม แกงกันแล้ว ผักแกม
แต่คนละหน่วย ผักมันมีบางว่าง
นั่น สุดยอด
นี่ดู นี่
หอมหอมพี่น้อง เนาะ หอมปะ แต่งล้น
แซ่บ
แซ่บเป็นยังแหละ มันกรอบเนาะ อบใหม่ๆเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเลย
มันนัว นัวดี
เบอร์บ่
นัวมาก
บนยัง
นี่ นี่
บ่
นี่
เดี๋ยวจัดขายอ้าย เอื้อย เอื้อย อ้ายไว้ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนี้เลย ฮึบ อ่ะ เอาหัวหันทีพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจัดให้เอื้อย เป็นจะแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อ สุดยอดพุ่นน่ะ มันตัวมันใหญ่เนาะ มันตัวน้อย หมูน้อย
กำลังพอดีแซ่บ
กำลังพอดี นี่ กระดูกอันหนังนะ กรอบกรอบ หนังกรอบๆพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
โอ้ อันนี้ของแท้เลยเนี่ย
เฮ้ย คักเป็นหยัง
กรอบขนาด
โอ้ย สุดยอด
ครับ
มาเด้อพี่น้อง <laughs> อ่ะ
นัวเนาะ
วะนัว
นัวแซ่บ
น้ำจิ้ม ของเอื้อย โอเค ค่ะ นะ ว้าว
กรอบ
แซ่บ
กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง
กินบ่สุภาพขออภัยได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเด้อ นี่ น้ำจิ้ม
แซ่บมาก
ครับ ฉ่ำมากพี่น้อง
เนื้อมันเนาะ นุ่มๆ พี่น้อง เนื้อนุ่ม
งาม
หางกรอบ เนื้อนุ่มหนังกรอบ กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะ คือทุเรียนนะพี่น้อง
กรอบนอกนุ่มใน คือทุเรียนว่ะ
สมกับอยากอยู่
เออ นี่แน่ นี่แน่
เออ หนังละ
มาพี่น้องมา
แซ่บหลายพี่น้อง
กรอบคักเนาะ
แม่น
หนังกรอบ
เออ กรอบพี่น้องมาเด้อ ครับ หนังกรอบกรอบพี่น้อง หมูหัน สูตรพิเศษ
พี่น้องมึงหางหมู
ตัวใหญ่เนาะ
คือซึ่งตัวใหญ่แต่ว่าหางน้อย
มา ดูตรงข้ามแมคโครพี่น้อง ตอนที่เขาขายเพิ่นขายนะ อยู่หนองคาย เนื้อก็นุ่มๆ เนื้อนุ่มเลย หนังกรอบนอกนุ่มในเนาะ
แม่น กรอบนอกนุ่มใน
สุดยอด
แซ่บ
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลีสุดยอดเลย
แซ่บพี่น้อง กรอบนอกนุ่มในเลย
กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากครับ มื้อนี้ผมกับพี่สาวกับพ่อสำนีนะครับ นี่พี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ เฟซบุ๊ก ยูทูบนำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ไปแล้วครับ มื้อหน้าจะหามื้อแซ่บๆ เนาะมากินให้เบิ่งอีกครับ
แม่น
มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย